นี่เบียร์ก็อยู่วงการมาสักประมาณสิบสองปีป่ะ
ประมาณค่ะ
มีบทเรียนอะไรในวงการหรือว่า
เยอะ
ที่คุณพีคพีคที่คุณรู้สึกว่าอันนี้เป็นบทเรียนชีวิตที่คุณจะแบบ
เอาที่มันแน่ ๆ เลยอะนะ
อ่า
ก็คือเรื่องการวางตัวและการระมัดระวังตัว
อ่า
คือมันทำให้หนูเห็นเลยเหมือนกันว่าโอ้โหในวงการนี่มีตั้งแต่ซ้ายสุดยันขวาสุดเลยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องคัดกรองดีๆ
อืม
แต่ต่อให้บางทีเราอาจจะระวังมากแล้วก็เถอะแต่ด้วยความที่เราอ่อนประสบการณ์อ่ะ
อ่า
บางวันบางวันดีคืนดีเราก็อาจจะไปเจออะไร
อ่า
เราอาจจะไปเจอตอเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็แบบเบียร์ก็รู้สึกว่าเออเราก็โชคดีเหมือนกันนะที่เราผ่านมันมาได้
อืม อืมก็คือคือการที่คุณจะต้องเจอคนการ
ค่ะ มันต้องเรียนรู้ว่า
ระวังตัว รู้จักคน
คือใช่
อ่า
คือยังไงดีล่ะ หลายๆคนน่ะก็คงรู้สึกว่าไม่อยากเจอหรอกเนาะแต่ไม่รู้อ่ะคือเบียร์รู้สึกว่าเลี่ยงไม่ได้ว่ะ
อ่า ผมเข้าใจ ผมเข้าใจว่าคุณคงจะมีแบบคนที่แบบ direct มาคุยมาจีบ
อ๋อม
หรือแบบมาทำความรู้จักแบบแบบไม่ใช่คนทั่วไปแบบเป็นดาราในวงการหลายๆคนอย่างเงี้ยน่าต้องมีถูกปะ
ี ค่ะค่ะ อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะไม่ใช่เรื่องที่เราต้อง
อ่า
proud หรืออะไร
อ่าเข้าใจ
บอกไว้ก่อนแต่แค่
มันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วมันคือเรื่องปกติ
อะไรยังไงมัน มันเป็นเรื่องปกติ
อืมมันเป็นเรื่องปกติ
คือบางคนอะคุณไม่ได้อวดอันเนี้ยเอามา
ไม่ไม่ได้ไม่อวด
อ่า